เรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์คะนี่เป็นราวดวงเดือนที่เรียนก็อยู่ในวงการมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วไม่เห็นเคยได้ยินเวอร์ชัน เนื้อเพลงของอาจารย์เลยนะคะ
ครับก็ก็เดือน
ซึ่งแตกต่างมากของอาจารย์ที่มีโกงกินสิ้นชาติอะไรนี่ของเขาเขาบอกว่าขอลาแล้วเจ้าแก้วโกสุมนะคะ
<laughs> ก็เดือนดวงเดียวกันนะฮะ
แต่เป็นพระจันทร์ดวงเดียวกันอยากให้อาจารย์เล่าถึง
เอ่อ เดือนดวงเดิมมาละ
ถึง บทนี้
ครับอันนี้มันประทับใจคืนที่ได้ดูเดือนยิ้มได้เห็นใช่ไหมฮะคืนวันที่หนึ่งธันวานะ มหัศจรรย์มากผมรีบโทรไปบอกแม่ผมอายุเก้าสิบกว่านะฮะ แกบอกตั้งเกิดมาก็เพิ่งเคยเคยเห็นนี่แหละ เป็นบุญตาของแกเลยเขาแสดงว่าในรอบร้อยปีนี้ไม่เคยไม่มีใครเคยเห็นอย่างนี้นะฮะงั้นก็เป็นเป็น
แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
ก็ก็ตื่นเต้นก็คงจะ ต่ออายุไปได้เยอะ
ท่านทำนายทางทายทักหรือเปล่า
<laughs> ไม่ทำได้ถ่ายทักอะ ก็นั่นแหละเป็น เป็นเป็นอะไรดูเหมือนจะเป็นนิมิตหมายที่ดี พอรุ่งขึ้นก็มีข่าวอะไร ที่มันดีๆขึ้น
แล้วอาจารย์ก็แต่งที่อาจารย์แต่งนี่อาจารย์แต่งเหมือนเป็นความรู้สึกที่ยังไงคะ
ก็ก็แต่งอันนี้ ก็ ก็
เป็นความหวังหรือว่าเป็นเนี่ย
ที่พูดว่า เป็นสัจธรรมสำแดงแห่งฟ้าดินนะ คืออะไรที่มัน ที่มันผิดปกติมันก็จะ ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นผลดีกับกับแผ่นดิน อะไรที่เป็นปกติมันก็จะเป็นผลดี เมื่อมีความปกติมันฟ้าดินก็ยินดีแล้วก็ผมคิดว่าบ้านเมืองเราสังคมเราเวลานี้กำลังเกิดวิกฤต แต่อะไรก็ตามแต่ที่มันวิกฤตมากๆเข้าเหมือนเรา ต้มน้ำน้ำก่อนจะ ผมเดือดเดือดสักระดับหนึ่งก่อนที่มันเป็นกลายเป็นไอเนี่ยเขาเรียกถึงจุดวิกฤตมันจะเปลี่ยนจากน้ำเป็นไอ ฮะ
ค่ะ
วิกฤตต่างๆผมถึงจุดอุกฤษแล้วมันก็จะเปลี่ยนจากปริมาณไปสู่คุณภาพใหม่
ค่ะ
ผมคิดว่า บ้านเรากำลังจะไปสู่คุณภาพใหม่ของสังคมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ให้ความหวังเรามากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ นี้ในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็อยากจะให้น้องๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกรอนนี่เหมือนโฆษณาลงในเดลินิวส์ วันอาทิตย์เนี่ย
วันนี้ใช่ไหมคะ
มีผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้เนี่ย
อาจารย์อ่านอีกรอบหนึ่งแบบสดๆแล้วกัน
ซื้อที่ B
สดๆอ่าน
ที่ไอ้บี ทู เอส เนี่ยได้เลย
เมื่อกี้ฟังอยากฟังแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะขอฟังอีกรอบ
อ๋อผมเขียนว่า พระจันทร์แย้มยิ้มละไมในห้วงหาว ดวงตาดาวเด่นประกายพริบพรายแสงสว่างหวังพลังใจให้เริงแรงสัจธรรมสำแดงแห่งฟ้าดิน จงดูเถิดเห็นเถิดทุกคนไทยความเปลี่ยนแปลงเป็นไปอันไม่สิ้นประเดี๋ยวร้อนประเดี๋ยวเย็นเป็นอาจินคนโกงกินก็ยังคงโกงกินกัน ได้เห็นความย่อยยับเกิดกับตาได้เห็นคนปากกล้าแต่ขาสั่นได้เห็นคนดื้อดึงยังดึงดันเห็นสวรรค์กับนรกผกผันพลิก เห็นอีการังแกรุมแม่ไก่เห็นอีเหยี่ยวตัวใหญ่บินไล่จิกเห็นจิ้งจกร้องทักจิกจักจิกเห็บกระดิกดีดตัวจากหมาตาย คือทุนใหญ่ไล่สกัดฟัดทุนเก่าน้ำเน่าล้างน้ำเน่าเข้าซัดสาย ขอจงทุนแผ่นดินอย่ายินร้ายร่วมเดินหน้าท้าทายได้ยินดี เมื่อเดือนยิ้มดาวแย้มแต้มแผ่นฟ้า คือสัญญาณเวลาฟ้าทอสีขับมืดดำเคลื่อนผ่านม่านราตรีรอระวีจรัสชัยประชาชน
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะเป็นบทกวีที่เราไพเราะและก็ตรงกับใจของเราแล้วก็ให้ความหวังของเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพบกับอาจารย์อีกนะคะตอนนี้จะขอให้ ได้ฟังเพลงจากวงน้องๆวงบอยไทยนะคะตอนนี้ก็มีสมาชิก นะคะวงอีก ท่านหนึ่งเชิญเลยค่ะ คุณยูค่ะคุณสรัญยูนะคะสุวรรณสุนทร ก็จะมาเป็นมือซัก เป็นโก้เล็กแล้วเนี่ยนี่อะไร เห็นพี่โก้บอกมีโก้เล็กโก้น้อยโก้ นะคะก็ช่วงนี้ก็เราจะสลับนะคะก็คั่นบรรยากาศด้วยการฟังเพลงเพราะๆจากวงบอยไทยนะคะขอเชิญ